นายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กย้ำสามเหตุผลที่ต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นเพราะต้องยึดหลักความรับผิดชอบตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาและพร้อมรับฟังเสียงประชาชนแต่ต้องอยู่ภายใต้หลักนิติรัฐขณะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดย้ำกองทัพเป็นนกลไกของรัฐบาลและต้องทำตามกรอบรัฐธรรมนูญแต่ตนสั่งกองทัพไม่ได้ด้านผู้ชุมนุมกปปสนำโดยนายถาวรเสนเนียมนำมวลชนไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติทวงถามความคืบหน้าคดีนักศึกษารามคำแหงเสียชีวิต พันเอกนทีสุกลรัตน์ประธานกรรมการกสทสาธิตและทดลองการประมูลคลื่นความถี่โทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเภทธุรกิจระดับชาติรอบสื่อมวลชนเพื่อให้สื่อร่วมทดสอบระบบการประมูลในสถานที่จริงที่จะประมูลวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ส่วนผู้เข้าประมูลจะทดสอบระบบร่วมกันในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ธันวาคม อุณหภูมิที่จังหวัดเชียงรายเช้าวันนี้วัดได้ เจ็ด องศาบนพื้นราบและติดลบ หนึ่ง องศาที่อุทยานภูชี้ฟ้าทำลายสถิติหนาวสุดกว่าทุกปีและอุณหภูมิมีแนวโน้มลดลงอีกส่วนที่เชียงใหม่อุณหภูมิมีแนวโน้มลดลงอีก สี่ องศาและเกิดแม่คะนิ้งเป็นวันที่สามที่ลำปางประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยหนาว สิบสาม อำเภอมีผู้ประสบภัยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนส่วนใหญ่เป็นเด็กและคนชรา